เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ยท้าวมหาพรหมองค์นี้ก็รู้วาระจิตว่าพระพุทธเจ้าทีแรกจะไม่แสดงธรรมละก็เลยมาทูลขอขอให้เปลี่ยนความตั้งใจนะขอได้โปรดพิจารณา
ครับ ครับ อ่า
ว่าโลกทั้งโลกเนี่ยหมู่สัตว์มีกิเลสมากก็มีกิเลสปานกลางก็มีกิเลสน้อยก็มีกิเลสหนาก็มี
เออ ครับ หลวงพ่อครับวันนี้ผมอยากจะขอสอบถามเรื่องของการสักการะเทพหน่อยครับในประเทศไทยเนี่ยอาจจะมีทั้งเทพไทยเทพจีนเทพอินเดีย แล้วก็มีอยู่เทพองค์หนึ่งที่มีคนเนี่ยคือค่อนข้างให้ความสนใจมากเลยหลวงพ่อคือท้าวเวสสุวรรณ คราวนี้เลยอยากจะขอทราบประวัติคร่าวๆแล้วก็ผมมีคำถามหลายอย่างนะเช่นว่าคือจีนเนี่ยจะมีเทพไฉสิงเอี๊ยะแล้วก็ถ้าไปฮ่องกงนะมีเทพองค์หนึ่งที่คนนับถือมากคือเทพแชกงจริงๆแล้วคือสามองค์เนี่ยคำถามแรกนะองค์เดียวกันหรือเปล่า สองคือถ้าองค์เดียวกันแต่ละองค์เนี่ยคือมีที่มาที่ไปยังไงครับ
ขอตอบตามหลักเลยนะ
ครับ
ไม่มีหลักฐานใดบ่งชี้ว่าเป็นองค์เดียวกันหรือไม่องค์เดียวกัน อันนี้ตอบตรงๆกัน
อืม ครับ
หรือท่านผู้ฟังท่านใดมีหลักฐาน
อ่า
ขอให้นำมายืนยันด้วยขอดูสูติบัตรท่านด้วยว่า
โอ้โห
ว่ามีในคัมภีร์ทางพระพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
พระพุทธเจ้าตรัส
อืม
ตรัสเรื่อง เทพที่รักษาโลก
ครับ
ที่เรียกว่าท้าวจตุโลกบาล
อื
จตุแปลว่าสี่
ม ครับ
โลกปาละแปลว่ารักษาโรครักษาโรคไม่ไม่ไม่ใช่โรครอเรือโรคลอลิงก็คือท้าวทัตตรส
อ๋อ
ท้าวทัตตรสนี่ก็รักษาด้านทิศตะวันออกท้าววิรุฬหกรักษาที่ทิศใต้ท้าววิรูปักษ์รักษาที่ทิศตะวันตกท้าวเวสสุวรรณหรือท้าวกุเวนมีสองชื่อบางครั้งเรียกกุเวนกุเวระกุเวโร
อืม ครับ ครับ
บางครั้งเรียกเวสสุวรรณท้าวเวสสุวรรณ
อืม
รักษาทิศเหนือ
ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่พระพุทธเจ้าตรัสแล้วถัดขึ้นไปในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์
อืม
มีประมุขของสวรรค์ชั้นนี้แล้วเป็นประมุขของเทวดาด้วยนะ
ครับ
ชื่อว่าท้าวสักกะหรือพระอินทร์
อ๋อ
อันนี้คือคัมภีร์พุทธนะ
ครับอืม
ทีนี้ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสอย่างนี้ในศาสนาพราหมณ์ซึ่งเกิดก่อนเกิดก่อนที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้เนี่ย
อืม ครับ
ไม่เคยเอ่ยชื่อเหล่านี้ศาสนาพราหมณ์ไม่เคยเอ่ยชื่อพระอินทร์ไม่เคยเอ่ยชื่อท้าวทัตตรสท้าววิรุฬหกท้าววิรูปักษ์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ย
ครับ
เอ่ยชื่อเฉพาะพรหมาคือพระพรหม
อืมพระพรหม
พระพรหม
ที่อยู่ที่ตรงสี่แยกเอราวัณเนี่ยนะ
โอ้ไม่ใช่อันนี้เป็นท่านอันนี้เป็นท่านย้ายทะเบียนบ้านมาเป็นเป็นสาขาเป็นแฟรนไชส์ไม่ใช่องค์พระพรหมจริงๆองค์พระพรหมจริงๆนั้นเนี่ย
อ๋อ อ่า
ไม่มีใครเคยเห็นนะแล้วก็พระพุทธเจ้าก็ตรัสตรัสถึงเรื่องพรหมว่าไม่ใช่มีองค์เดียวมีหลายองค์
อ๋
องค์ที่มาดูแลพระองค์ตามอารักขาพระองค์ชื่อสหัมปติ
สหัมปติ
ไทยเรียกว่าสหัมบดี
อ๋อครับ
สหัมบดีพรหม ที่เป็นหนึ่งในพูดตามภาษาศัพท์วิชาการก็คือเป็นหนึ่งในคณะกรรมการที่ไปทูลเชิญเทพบุตรชื่อว่าสันดุสิต
อ๋อ
ให้เคลื่อนจากสันดุสิตนะมาบังเกิดขึ้นในโลก
ก็คือพระพรหมองค์นั้นไปเชิญพระพระพุทธเจ้าตรงนั้นเพื่อจะมาจุติให้กลายเป็นพระพุทธเจ้า
เป็นหนึ่งในคณะกรรมการไม่ใช่ไปองค์เดียวไปเยอะทวยเทพไปเยอะมาก
อ๋อ ครับ อืม
ไปขอร้องไป ภาษาบาลีเรียกอัญเชิญนะ
อันนี้คือพระเจ้าเล่าเลย
พระเจ้าตรัสเลยตรัสเรื่องเกี่ยวเนื่องด้วยกับเทพพรหมทั้งหลายเนี่ย
อ๋อ ครับ
ทีนี้เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้วเนี่ยท้าวมหาพรหมองค์นี้ก็รู้วาระจิตว่าพระพุทธเจ้าทีแรกจะไม่แสดงธรรมละ
ครับ อืม
พูดง่ายๆโอ้โหลงทุนลงแรงไปเชิญมา
อ่า อ่า
แล้วมาบรรลุแล้วจะ
จะ
ไม่สอนซะอีกเนี่ย
คล้ายๆว่าจะเป็นปัจเจกพระเจ้าเหมือนกันอย่างนั้น
จะเป็นปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว
อืม
ก็เลยมาทูลขอขอนี่ไม่ได้เชิงว่า ขอให้เปลี่ยนความตั้งใจนะ
ครับ
ขอได้โปรดพิจารณา
อ่า
ว่าโลกทั้งโลกเนี่ยหมู่สัตว์มีกิเลสมากก็มีกิเลสปานกลางก็มีกิเลสน้อยก็มีกิเลสหนาก็มี
อ่า ครับ อืม
พระองค์จึงตรัสเปรียบเทียบเหมือนดอกบัวสี่เหล่า